สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่เมย์มาแกะกล่องใหม่กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Watch 7เนาะนะคะ ก็คือจะมาแกะดูพร้อมกันละกันนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะอันดับแรกเลยนะ ดูข้างหน้าก่อน ซึ่งกล่องอ่ะมันมายาวกว่าปกติมากเลยนะตัวนี้นะคะ คือปกติแล้วว่าที่ร้านใช่ไหมจะมีถ้าเกิดเป็นในตระกูลของ Watch 6แต่ก่อนนะกล่องมันจะมาประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ยคือกล่องยาว <laughs> กล่องยาวมากเลย นี่เห็นไหม นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะเขียน นะคะ เป็นซีรีส์มานะคะ ตัวนี้นะ มันแอบยาวนิดนึงนะ พี่เมย์ให้ดูตรงนี้นะ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเขียนว่าซีรีส์7นะคะ แล้วก็ตัว body เป็นสีดำเนาะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของชื่อนะคะ ว่าเป็นอะไรรุ่นอะไรนะคะ GW นะจ๊ะ57นะคะ ตัวนี้จะเป็น Watch 7เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างแป๊บนึงนะ พี่เมย์แกะให้ดู อ๋อ ด้านหลังเขาจะมีเป็นนี่นะคะ ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันของ Wear Fit Pro นะคะ แล้วก็จะมีโน้ตอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แกะดูด้านในกันดีกว่า ภายในตัวกล่องเป็นกล่องแข็งแรงนะ เป็นงานกล่องแข็งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือ ใส่สายยังไงนะคะ ก็จะมีมาให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สายชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบบล็อกเลย ก็คือเป็นบล็อกเลยนะคะ ก็คือเอาตัวจอนะคะ มาใส่ได้เลยเนาะนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวสายบ้างนะคะ ตัวนี้เขาแถมสายมาให้นะนะคะ จะเป็นสายสีดำนะ body แต่ละ body จะมีการแถมสายไม่เหมือนกันนะคะบาง body ท่านในกรณีที่เป็นสีม่วง สีเขียวนะคะ สายที่แถมก็จะแยกต่างกันออกไปเนาะนะคะ แล้วแต่ตาม body ของตัวเรือนนะคะ โอเค ให้แม่ขออนุญาตหยิบน้องออกมานิดนึงนะ ตัวนี้จะอยู่ในถุงมาให้นะคะ ก็คือซีลมาให้แบบนี้เห็นไหมนะคะ ใส่ที่ปิดมาเนาะนะคะอ่ะพี่เมย์ขออนุญาต move น้องนิดนึง อ่ะมาดูซินะคะว่านะคะเขาให้จอมาอะไรอย่างไรบ้าง แกะแป๊บนึงนะ ตัวนี้หลังจากที่จับตัวจอดูนะคะ ตอนที่เอามือสัมผัสหน้าจอแบบนี้คือจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่จอมนเหมือนแต่ก่อนแล้วว่า ถ้าเป็นซีรีส์6นะคะถ้าเป็น Watch 6นะคะ ก็จะเป็น มนมนนิดนึงตรงขอบเนาะแต่อันนี้พอจับดูแล้วรู้สึกว่ามันเหลี่ยมเหลี่ยมอะนะคะ เดี๋ยวเปิดดู เพราะเขาเคลมมาว่าตัวนี้มันจะเป็นจอเหลี่ยมใช่ไหม แกะนิดนึงนะ อ่ะทุกคน จอเหลี่ยมจริงด้วย นี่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 เอาให้ดู เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเหลี่ยมจ้า อันเหลี่ยมยังไงเหลี่ยมสวยด้วยเห็นยัง เห็นไหม เดี๋ยวพี่เมย์ให้ดูตัว body ก่อนนะ เหลี่ยมจ้านะคะ แต่น้องเป็นเหลี่ยมที่แบบเหลี่ยมเหลี่ยมแบบ body บางนะ ไม่ใช่เหลี่ยมหนานะคะ ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมแบบออกบางๆนิดนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันหน่อยซินะคะ ขอบจอเก็บมางานดีมาก เห็นยัง นี่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน อันนี้จะเป็น unbox นะ เดี๋ยวตัวเต็มอ่ะเดี๋ยวจะมีให้อีกนะคะ นี่ดูหน้าจอก่อนนะคะ ตัวนี้หน้าจอโอเคอยู่นะนะคะ เดี๋ยวเมย์ลองหมุนดูว่ามีตัวใหม่ไหมนี่ ดูความชัดของจอสิ ตัวนี้นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ สวยไหม ตัว body นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมเนาะนะคะ คือสามารถใช้ได้สวยเลยอะ ดูตัว body ดูรอบๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปเปิดดูข้างในให้ดูว่าสวยขนาดไหน โอเค ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาให้บ้างนะคะ ก็จะมีเป็นหน้าจอเมนูทางลัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้เนาะนะคะ ปัดจากบนลงล่างก็จะมีหน้าจอเพิ่มขึ้นมาให้ ตัวนี้ล็อกจอได้ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถแตะล็อกจอนี่แตะตรงนี้ได้เห็นไหม แล้วก็จะทำการล็อกจอให้นะคะ กดค้างเอาไว้ก็ได้ นะคะ ตัวนี้หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะทำการล็อกหน้าจอให้เอง แต่ตัวนี้ล็อกหน้าจอแต่จอติดปกตินะคะ ตัวนี้นะหลังจากล็อกเรียบร้อยแล้วเนาะมันหน้าจอก็ติดตามปกตินะคะ แล้วก็มีอะไรมาให้เล่นอีกบ้างนะจ๊ะ ปัดจากล่างขึ้นบนก็จะเป็นข้อความค่ะ เป็นการแจ้งเตือนเนาะ เดี๋ยวเปิดดูฟังก์ชันคร่าวๆให้ก่อนนะคะ ปัดปุ๊บก็จะเป็นเมนูทางเลือก เป็นรายงานสภาพอากาศนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนะคะหน้าจอนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ สามารถทำให้เราเลือกได้ว่าคุณอยากเอาหน้าจอตัวไหนนะคะ ขึ้นก่อนขึ้นหลังตัวนี้ก็จะมีให้เนาะ เนี่ยเป็นพวกวัดพวกออกซิเจนในเลือดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีให้ แล้วก็ปุ่มนะคะ ก็จะมาเป็น2ปุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีปุ่มด้านบนกับปุ่มด้านล่าง แต่ช้าแต่นะคะตรงปุ่มสังเกตดู จะดีไซน์ออกมาต่างจาก ซีรีส์6ต่างจาก Watch 6นะคะ ตัว Watch 6นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มที่เหมือนกับมันไม่ได้นูนแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นอันเดียวกันเลยกับตัวเครื่องเนาะ แต่รอบนี้ Watch 7นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเขาปุ่มตรงนี้มันจะนูนๆออกมา เราจะสัมผัสง่ายขึ้น เวลาเรากดหน้าจอจากที่เราต้องย้ำอะนะคะ ตัวนี้คือกดครั้งเดียวทีเดียวมันก็ติดแล้วนะ เห็นไหม เมื่อกี้เหมือนที่เมย์กดเห็นยังนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราจะเข้าไปที่หน้าจอเมนูกดตรงนี้ กดที่เม็ดมะยมนะคะ ตรงนี้นะ เขาเคลมมาว่านะคะ เจ้าตัวนี้สามารถหมุนเม็ดมะยมได้แล้ว smooth ด้วยนะคะลองหมุนดูซิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็แอบบอกนิดนึงนะว่าตอนที่หมุนอะดังด้วยนะ คือเหมือนกับเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนกับบล็อกหนึ่งอะนะคะ หมุนครั้งหนึ่งหมุนบล็อกหนึ่งหมุนครั้งหนึ่งเนี้ยค่ะ เวลาเราขยายไอคอนก็โอเคนะคะ ไหนลอง touch screen ดูซิโอเคไหม ดูนะดูนะทุกคน ได้อยู่ นะคะ การ touch screen โอเค ต่อไปมีอีกโหมดหนึ่งไหมให้เราเล่น อ๋อนะคะ ก็จะเป็นโหมดนะคะ การออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มนะคะ การวิ่งกลางแจ้งมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีการนับแคลไม่มีการนับวัดคลื่นหัวใจนะคะ จนกว่านะคะ เราจะทำการวิ่งนะ เขาเคลมมาแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะ มีอีกหมวดหนึ่งใช่ไหมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตาราง 9 ช่องค่ะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูใกล้ๆ โอเคอยู่นะ ตัวนี้ คือเมย์ชอบอะไรรู้ไหมเมย์ชอบทรง เพราะว่าเมย์ไม่ค่อยเห็นนาฬิกาสมาร์ทวอทที่ทำทรงเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบรุ่นแรกๆเลยเนาะที่แบบทำเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะ แต่เมย์ก็มองว่ามันก็เก๋เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ ตัวนี้เปิดพลิกข้อมือได้นะคะ เมื่อกี้เมย์ลองแบบหมุนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ได้อยู่นะ เห็นไหมมันก็ติดปกตินะคะ เวลาเราออกจากสายตามันก็ดับไปนะคะ แล้วก็เนี่ยเวลาเราพลิกข้อมือมาตรงนี้มันก็ติดเลย ปกติจะมีน้อยรุ่นนะคะ ที่ในกรณีที่จับหน้าจอแบบนี้แล้วหมุนแบบนี้แล้วพลิกกลับมาแล้วมันจะติดให้ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆในจอเหลี่ยมเลยนะคะ ที่ทำหน้าจอเป็นจอสีทั้งหมดเลยนะคะ display หน้าจอชัดมาก อันนี้เมย์ถืออยู่นะ ขนาดเมย์เล่นเองเมย์ยังว่าหน้าจอมันชัดเลย เวลาเรากดเข้าไปในฟังก์ชันเมนูตัวนี้จะเล่นค่อนข้างง่ายนะคะ ใครที่เคยมีพื้นฐานอยู่แล้ว ในการเล่นนาฬิกาเมย์ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าจับตามองเนาะ เราสามารถใช้เม็ดมะยมนะคะ ในการหมุนเจ้าตัวฟังก์ชันเล่นได้เลย คุณต้องการเล่นโหมดไหนนะคะ ก็สามารถหมุนได้เลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังเครื่องหน่อยดีกว่านะคะ ว่าหลังเครื่องเขาให้อะไรมาบ้างตรึดนะจ๊ะ จะเห็นได้ว่าตัว body นะคะ ด้านหลังเห็นไหมมันไม่ได้เป็นสีดำแล้วนะ เห็นไหมคะ มันออกแบบสีออก metallic ไหมมันออกเทาๆอ่ะที่รักนะคะ ตัวนี้เห็นไหมนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้หมุนได้หมดเลย <laughs> น่ารักเนาะเห็นไหมให้ดูใกล้ๆนะคะจะออกแบบสีเงินเงินเทาๆอะค่ะนะคะ ต่างจากตัวก่อนเพราะว่าตัวก่อนนะคะ ถ้าเป็นวอต6เดิมอะตัวข้างหลังอะที่เซ็นเซอร์อะค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ แต่รอบนี้เซ็นเซอร์จะเป็นออกสี เทาๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน โอเคเนาะแล้วก็มีในส่วนไหนอีกนะที่เรายังไม่ได้เปิดให้ทุกคนได้ดูกันการตั้งค่าก็ปกตินะคะ เดี๋ยวนะคะพี่เมย์จะสาธิตนะคะ ขอ test ดูนะคะ ประมาณสักวันสองวันเขาบอกว่าตัวนี้แบตอึดกว่านะคะเมย์ขอ test แบบ ว่ามันโอเคหรือเปล่าเนาะนะคะ ว่าตัว body อึดจริงหรือเปล่า ทนจริงหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะอ่ะโอเค เป็นไงบ้างคะ สวยไหม อันนี้เป็นการแกะกล่องนะคะ รีวิวแรกๆเนาะเพราะว่าตอนนี้คือทุกคนถามเข้ามาในเพจเยอะมากว่าพี่เมย์คะตัวนั้นมันสวยไหมตัวนี้มันโอเคไหมนะคะพี่เมย์ก็มาแกะให้ดูแบบเห็นไหม แกะตัว body ให้ดูก่อนว่ามันโอเคระดับหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวส่วนฟังก์ชันภายในนะคะ พี่เมย์ขอแบบเล่นก่อนละกันสักประมาณ 3-4 วันนะคะ ให้รู้ก่อนนะว่านะคะเขากันน้ำได้ในระดับไหนนะคะ ตัวนี้นะคะที่แฮชแท็กจะ เล่นจริงนะคะ หมายความว่าคือถ้ากันน้ำแล้วก็คือจะใส่ในน้ำจริงๆ แช่น้ำจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าการโทรก็จะซ้อมโทรจริงๆนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ เราต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะคะ การที่ได้ของมาแล้วว่าแกะกล่อง unbox มันเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่นะคะ เวลาเราได้ของมาแล้วเราก็ต้องใช้เวลานะคะ ในการ test ตัวสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ โอเค อดใจรอรีวิวตัวเต็มไว้ก่อนนะคะถ้ายังไงพี่เมย์ฝากรุ่นนี้ไว้นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะได้ครอบครองก่อนเพื่อนนะคะ อย่าลืมนะเรามีนัดกันที่เพจ Facebook ของ #IT นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยเนาะนะคะ ตัว body ตัวนี้ยังเป็นตัวใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะหาซื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจสามารถทักแชทสอบถามได้นะคะ ที่เพจ Facebook ของ #IT ได้เลยนะคะโอเคเมย์ฝากคลิป unbox สั้นๆ ตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวตัวเต็มนะคะ การเชื่อมต่อเนี่ยพี่เมย์มาสอนให้อีกทีนึงทั้ง iOS และก็ Android นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ